ลัคนาราศีมังกร ราหูเป็นเกษตรในภพกดุมภะ นี่คือพลังแห่งการขยับขยายช่องทางโอกาสทางการเงิน ความสามารถในการสร้างรายได้แบบก้าวกระโดด ทั้งที่ตั้งใจและเข้ามาแบบที่ไม่ทันตั้งตัว การพลิกสถานการณ์ที่คนอื่นคาดไม่ถึง หรือการมองเห็นช่องทางโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น พลังงานแห่งการสร้างความสำเร็จระยะยาวด้วยแนวคิดที่ไม่ธรรมดา รวมไปถึงการแบกรับภาระทางการเงินบางอย่าง จังหวะนี้เป็นได้ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้ เรื่องของผลประโยชน์จะมีความเข้มข้นมากขึ้น ลาภผลที่จะได้จะมาจากการเห็นโอกาสในวิกฤตของคนอื่น ความหมายทั้งหมดที่ว่ามานี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดและเข้ามาในรูปแบบใดก็ได้ ภายในหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะสามารถดึงศักยภาพในด้านที่ดีของราหูออกมาได้มากน้อยแค่ไหน สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่เราจะพูดถึงอิทธิพลของพระราหู ที่จะย้ายกลับเข้าตำแหน่งของตัวเองค่ะ ในราศีกุม ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่อีกดวงหนึ่งนะคะ ที่ส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญนะคะ อยู่ในตำแหน่งไหนก็จะอยู่นานค่ะ สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้เลย ล่าสุดนะคะ ที่พระราหูอยู่ในตำแหน่งนี้ คือตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่อยมานะคะ จนถึงปี ห้าสิบ จะใช้เวลาในการโคจรอยู่ในตำแหน่งต่างๆนะคะ ถึง หนึ่งปีครึ่ง มีใครจำได้บ้างไหมคะ ว่าได้ลาภผลอะไร หรือว่าชีวิตในช่วงนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าการให้ผลแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันละค่ะ โดยปัจจัยของดาวดวงอื่นๆ อีก เก้า ดวงนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย และครั้งนี้นะคะ จากวันที่ ห้า พฤษภาคม จะอยู่นานไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ คุณรับมือกับเรื่องอะไร มันกำลังจะจบลงค่ะ วัฏจักรใหม่ของชีวิตกำลังจะเริ่มขึ้น จบจากเรื่องหนึ่งไปนะคะ ก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามาแทน ซึ่งการย้ายครั้งนี้นะคะ จะแตกต่างจากการย้ายทั่วไปค่ะ เพราะว่าเป็นเกษตรในรอบ สิบแปด ปีนะคะ นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าย่อมต้องมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่าง แต่ว่าด้วยความที่เป็นดาวบาปเคราะห์ค่ะ การที่จะได้อะไรจากดาวดวงนี้นะคะ มักที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยน หรือว่าต้องทำบางสิ่งบางอย่างก่อนค่ะ จึงจะมีอานิสงส์ที่ดีตามมา และจากภาพนะคะ คุณจะเห็นว่ามีมฤตยูค่ะ ที่ส่งผลครอบคลุมพระราหูอยู่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไปจนถึงปี สองพันห้ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยังคงเป็นตัวกำหนดทิศทางภาพรวมระยะยาวได้อยู่ค่ะ ของแต่ละลัคนาราศี ตำแหน่งต่างกันเรื่องราวก็จะแตกต่างกันไป ลัคนาราศีมังกร ความเป็นเกษตรของราหูในภพกระดุมพระนะคะ ตำแหน่งนี้คือกระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะ การเงิน ทรัพย์สินนะคะ รวมไปถึงมูลค่าในตัวคุณ ในขณะที่ราหูเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยาน ความลุ่มหลงค่ะ ความโลภ ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ นี่คือพลังแห่งการขยับขยายนะคะ ช่องทางโอกาสทางการเงิน ความสามารถในการสร้างรายได้แบบก้าวกระโดดค่ะ ทั้งที่คุณตั้งใจนะคะ และเข้ามาแบบที่ไม่ได้ตั้งตัว ราหูเด่นดังเพชรพาย ส่องประกายรายรับนับไม่ไหว ทรัพย์มืดทรัพย์เปิดระวังใจ เพียงอย่าหมายโลภนักจักหลงทาง เงินมาเร็วก็ไปเร็วดังลมพัด ต้องรู้จักหักห้ามและหวนถาม หากไม่ทิ้งหลักตนยั่งยืนนาน ใช้ปัญญานำทางได้ไม่เกินจริง ซึ่งการย้ายจากภพสหัชชะมาภพกระดุมพระ เป็นการเปลี่ยนถ่ายพลังงานที่สำคัญมากนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ คุณไปสร้างเครือข่ายสังคมคนรู้จัก ไปสร้างการมีตัวตนไว้ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยเจรจาการทำข้อตกลง ต่อจากนี้นะคะ จะส่งผลกลับมาในรูปของลาภผลเงินทอง จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกคุณแต่ละคนปูรากฐานกันมา ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ มีแผนหรือว่าการขยายธุรกิจงานที่อยู่ในขั้นที่เป็นไอเดียความคิด หรือว่าเป็นเพียงแค่การติดต่อพูดคุยมีการดีลงานกันไว้ พอราหูย้ายเข้าภพกระดุมพระนะคะ ทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องของผลประโยชน์ คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ จะไม่ทำอะไรเล่นๆ ในช่วงรอยต่อนี้นะคะ รูปแบบไอเดียวิธีการหารายได้ของคนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำ จะมีวิธีการที่หลากหลายมากขึ้น บางคนก็มีโอกาสได้ทำเอกสารหรือว่าธุรกรรมทางการเงินบางอย่าง หรือจากที่ต้องเดินทางนะคะ พบปะผู้คนเข้ากลุ่มเข้าสังคม เพื่อหาช่องทางโอกาส หลังจากนี้นะคะ จะไปเน้นที่การสร้างช่องทางหรือว่างานที่เป็นระบบมากขึ้น ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะ ถ้าทำงานด้านสื่อนะคะ ทำคอนเทนต์ จากเดิมนะคะ ที่เน้นพูดคุยหรือว่าสร้างเครือข่ายทำให้คนรู้จักหรือว่ามีผู้ติดตาม ก็อาจจะเริ่มเข้าถึงการสร้างแพลตฟอร์มนะคะ หรือว่าช่องทางทำเงินใหม่ๆค่ะ เช่นว่าคุณเปิดรับสปอนเซอร์ หรือว่าคิดทำระบบสมาชิกนะคะ จากกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน หรือนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาแนะนำแนวทางนะคะ ที่เกี่ยวกับการลงทุน หรือว่าการหารายได้ที่แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งทุกอย่างนะคะ ต้องใช้เวลาในการพิจารณานะคะ คุณอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ เพราะว่าราหูนะคะในภพกระดุมพระ ส่วนหนึ่งนะคะเขาก็จะกระตุ้นคุณในเรื่องของความอยากได้อยากมีค่ะ จึงควรตั้งเป้าหมายการเงินให้ชัดเจนนะคะ หากคุณมีช่องทางโอกาสเข้ามา อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำค่ะ ถ้าหลักการที่คุณคิดถูกต้อง เดี๋ยววิธีการมันจะถูกต้องเอง และหลังจากนี้นะคะ เกณฑ์ของพระราหูที่เราควรทราบค่ะ เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือกันใหม่นะคะ ให้ สิบแปด เดือนต่อจากนี้ของพวกเราทุกคน ได้รับอานิสงส์ของความเป็นเกษตรได้อย่างเต็มที่ ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณทราบก่อนค่ะว่า ราหูมีทั้งด้านมืดแล้วก็สว่าง พลังทั้งสองด้านนี้นะคะ เวลาได้ก็ได้มากค่ะ และเวลาที่เอาคืนหรือว่าต้องเสียไปก็เสียมากเช่นกัน นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะ ว่าถ้าพูดถึงอบายมุข คนมักจะนึกถึงราหู ฉะนั้นนะคะ ให้คุณทราบว่ามีทั้งด้านที่ดีและเสีย ที่แน่ๆนะคะ เขาส่งเสริมแล้วก็ดึงดูดทรัพย์ค่ะ และโอกาสที่หลากหลาย ได้เงินจากแหล่งที่คนทั่วไปอาจจะคาดไม่ถึง หรือไม่คุณอาจจะเห็นช่องทางโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เป็นจังหวะที่มีโอกาสเติบโตทางการเงินแบบก้าวกระโดดนะคะ ในบางช่วงบางจังหวะชีวิต ส่วนในด้านที่ไม่ควรประมาท เพราะว่าราหูคือลมนะคะ เงินมาเร็วแต่ก็อาจจะไปเร็ว ยังคงต้องมีวินัยในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินให้ดีค่ะ ซึ่งบางส่วนนะคะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด คุณมีโอกาสได้เงินทางลัดนะคะ หรือว่าช่องทางการเงินที่ไม่เปิดเผย หรือว่าอยู่ในธุรกิจที่มีความเสี่ยง แต่ก็ผลตอบแทนก็ได้สูงตามไปด้วย แนะนำนะคะว่าต้องมองทุกอย่างให้รอบด้านไว้ค่ะ บางคนทำน้อยแต่ก็อาจจะได้มากก็จริง แต่ก็อย่าเผลอนะคะ หลงไปกับโอกาสที่ดูดีจนเกินจริงเกินไป ราหูเป็นทั้งได้ทั้งแรงดึงดูดแล้วก็ภาพลวงตา สรุปนะคะ คือเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่คุณต้องใช้อานิสงส์ที่ดีนี้ให้ถูกทาง ระวังความโลภแล้วก็การตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ เพื่อความไม่ประมาทนะคะ เราจะตีความให้คุณเห็นภาพทั้งสองแง่มุม ซึ่งแหล่งรายได้นะคะ ที่มีแนวโน้มจะถูกจริตกับราหูก็คือ สายงานหรือว่าธุรกิจออนไลน์ค่ะ การสร้างตัวตน หรือว่าเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะ การมีลาภผลจากแดนไกล รวมไปถึงเรื่องของการเสี่ยงโชค ตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิด แล้วก็ระดับวาสนาของแต่ละคนด้วยค่ะ ที่จะมีโชคนะคะ โชคดีบางช่วงบางจังหวะของชีวิต ราหูจะทำให้คุณมองเห็นช่องทางโอกาสทางการเงินที่คนอื่นมองไม่เห็น ซึ่งทางเดียวนะคะ ที่จะเข้าเกณฑ์นี้ได้ คือคุณต้องฝึกคิดในสิ่งที่นอกกรอบค่ะ ทำอะไรตามคนอื่นนะคะ ตามกระแสไม่ใช่แนวทางของราหูนะคะ และกล้าที่จะมีวิธีการหาเงินในรูปแบบใหม่ๆดูบ้าง รวมไปถึงนะคะ สร้างความมั่นใจในการเพิ่มมูลค่าในตัวเองค่ะ ตัวตนของเราทุกคนนี่มีมูลค่ากันหมดนั่นแหละค่ะ แค่ว่าคุณจะมองเห็นและดึงศักยภาพในตัวเองออกมาได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งก่อนที่จะดึงดูดนะคะให้คนมาลงทุนในตัวคุณ หรือว่าอยากที่จะทำงานร่วมกับคุณ นอกจากความเป็นตัวของตัวเองที่มีเอกลักษณ์แล้วนะคะ ความสามารถที่โดดเด่นก็สำคัญค่ะ และการลงทุนที่เสี่ยงน้อยที่สุดก็คือการหาจุดขายของตัวเองให้เจอ คุณต้องกล้าที่จะขายความสามารถของตัวเองกันแบบจริงจังนะคะ ตรงนี้ฝากไว้ให้พิจารณาค่ะ เพราะก็มีองค์ประกอบอื่นๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องหลายอย่าง ไหนจะช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะของพวกคุณแต่ละคนนะคะ ก็มีส่วนสำคัญ แต่ว่าถ้าใครนะคะทำตรงส่วนนี้ได้ดี จะส่งผลเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะในด้านที่ดีนะคะ ทั้งลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ หรือว่าได้สปอนเซอร์ ผู้สนับสนุน หรือว่ามีแผนที่จะทำโปรเจกต์งานอะไรร่วมกัน คุณอาจจะได้รับข้อเสนออะไรบางอย่างโดยที่คุณไม่คาดคิด แต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องสร้างเครดิตและความน่าเชื่อถือนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีระดับหนึ่งเลยค่ะ อีกทั้งนะคะก็มีโอกาสที่จะเติบโตที่เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือว่าผลตอบแทน จากที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้ ลาผลบางอย่างก็อาจจะพึ่งนะคะ มาเห็นผลในช่วงเวลานี้ก็ได้ ที่คุณลงทุนลงแรงไป แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงค่ะ และก็ไม่ใช่ว่าจะเหมาะกับทุกคน เรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะคะ ย่อมต้องมีทั้งผู้ที่สมหวังและผิดหวัง และอย่าลืมนะคะว่าทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ ซึ่งพระราหูนะคะก็ได้ชื่อว่าเป็นตัวพ่อในเรื่องของธาตุลมค่ะ สภาพอากาศ ฉะนั้นนะคะสิ่งที่มีผลโดยรวมต่อทุกคนและก็ทุกลัคนาราศีก็คือสภาพอากาศความแปรปรวน ลมแรงค่ะ ทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากลม ทั้งเรื่องของการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ต้องระวังในเรื่องของสภาพอากาศ ตรงนี้คุณอาจจะระวังได้ยาก หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ฉะนั้นนะคะ การประเดิมติดตะกร้าของช่องจะเป็นสินค้าอื่นไปไม่ได้เลยค่ะ ควรจะต้องเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับธาตุลม นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่มีความต้องการสูงแน่นอนนะคะ ในอนาคตขอพยากรณ์ล่วงหน้าไว้ได้เลย จากประสบการณ์ที่เราเห็นในอดีตนะคะ เรื่องของหน้ากากอนามัย เครื่องฟอกอากาศก็อาจจะเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับบางคนค่ะ ทั้งที่เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าใครจะ ดี ไอ วาย ประดิษฐ์เองก็ได้ ใช้อุปกรณ์แค่สองชิ้นนะคะ คือพัดลมดูดอากาศแบบติดกระจกค่ะ ขนาด หก นิ้ว กับตัวไส้กรองอากาศนะคะ ลักษณะที่เห็นในภาพ อันนี้คือถ่ายจากที่เราใช้งานจริงค่ะ ใช้กาวสองหน้าติดตรงกลางก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต่างจากเครื่องฟอกอากาศทั่วไป ซึ่งคุณรู้ไหมคะว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนี่ของขาดไปเลยค่ะ ช่วงที่มีข่าวเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม กลับมานะคะ สินค้าที่อยู่ในตะกร้าก็คือเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ตรงนี้แนะนำเผื่อไว้นะคะ แล้วแต่เห็นสมควรได้เลย พระราหูนะคะตัวพ่อแห่งเรื่องของธาตุลม ตรงนี้ก็เป็นตัวยืนยันได้ค่ะว่า พวกเรานะคะน่าที่จะต้องรับมือกับสภาพอากาศรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแน่นอน โดยเฉพาะช่วงที่พระราหูกับดาวเสาร์นะคะ เขาจะได้มากุมร่วมกัน ยี่สิบสาม สิงหาคมปี หกแปด ไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ปี หกเก้า ซึ่งดาวเสาร์นะคะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ในรอบ สามสิบ ปี พระราหูในรอบ สิบแปด ปี ฉะนั้นนะคะ โอกาสที่จะโคจรมากุมร่วมกันนี่ถือว่ายากมากค่ะ ช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ อาจจะได้เห็นแค่ครั้งเดียว บอกได้เลยนะคะว่าการย้ายของพระราหูในครั้งนี้ไม่ธรรมดา มีอานุภาพสูงมาก ความเป็นลมของราหูและความเป็นไฟของดาวเสาร์ เรื่องของสภาพอากาศร้อนแรงดุเดือดแน่นอน ส่วนในด้านที่ดีนะคะ ที่ดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่มิตรกัน ก็คงต้องยกให้การร่วมมือที่ส่งผลในเรื่องของลาภผลนะคะทางการเงิน ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งการให้บทเรียนค่ะ ความยาก ส่วนราหูเป็นดาวแห่งโอกาส ฉะนั้นช่องทางการเติบโตของคุณนะคะ จะมาจากการเห็นโอกาสในวิกฤตของคนอื่น คล้ายกับการเปลี่ยนขยะให้เป็นทองนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็ง เสาหนักแน่นแกร่งกล้าพาฝ่าฟัน ราหูนั้นเฉียบไวใจมั่นหมาย กุมร่วมกันขุนทรัพย์บ่มิวาย สร้างฐานมั่นมีหลักและจุดยืน ทรัพย์ไหลมาหักใจไม่เผลอไผ รู้หลบหลีกคิดไวไม่มัวเผลอ ขุดรากฐานปักลงอย่างมีเชิง สู้รมกล้ายืนหยัดมั่นใจตน ถือว่าเป็นคู่ดาวที่ทรงพลังมากนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีของคุณ ย่อมที่จะมีผลต่อตัวตนความรู้สึกนึกคิดการตัดสินใจ ช่วงนี้นะคะคงไม่มีอะไรนอกจากคิดเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ จากที่คิดอยู่แล้วนะคะก็จะทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น และก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ดาวบาปเคราะห์ทั้งสองดวงนี้มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ความเป็นดาวคู่มิตรก็ใช่ว่าจะสะดวกราบรื่นไปซะหมดนะคะ แต่ก็จะเป็นความยากที่สามารถเกื้อหนุนและก็ส่งเสริมกันได้ ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของเขา เพราะว่าดาวเสาร์นะคะมีลักษณะที่ตึงเครียดนะคะ แล้วก็จริงจัง มีแบบแผน เน้นทำช้าแต่ว่าได้พลาเล่มงาม ทุกอย่างที่มีดาวเสาร์เข้าไปเกี่ยวข้อง คุณจะไปเร่งเอาผลสำเร็จไม่ได้หรอกค่ะ ทุกอย่างต้องมีขั้นมีตอนมีการวางแผน ในขณะที่ราหูเป็นประเภทที่แปรปรวน มีความทะเยอทะยานแล้วก็ใจร้อน เมื่อความหนักแน่นและความมีชั้นเชิงมาเจอกันนะคะ คงไม่พ้นรูปแบบของการพลิกสถานการณ์ที่คนอื่นคาดไม่ถึง พลังแห่งการสร้างความสำเร็จระยะยาวของคุณกำลังเริ่มต้นนะคะ ด้วยความคิดที่ไม่ธรรมดาด้วย รวมไปถึงนะคะการแบกรับภาระทางการเงินบางอย่าง จังหวะนี้คุณเป็นได้ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ หรือว่าเป็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็ตามค่ะ เรื่องของผลประโยชน์ช่วงนี้จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นการทวงหนี้ก็จะเป็นการทวงหนี้อย่างจริงจัง หรือถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องเป็นหนี้ก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือ แค่ว่าคุณอาจจะต้องอยู่ในกรอบของสัญญาที่เข้มงวดพอสมควรค่ะ หรือบางคนนะคะมีการแบกรับภาระทางการเงินนะคะ ที่เป็นการทำเพื่อผู้อื่น ต้องเข้าไปช่วยประคับประคองในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อก็เป็นไปได้ การที่เป็นดาวคู่มิตรนะคะ มันก็คือการร่วมชะตากรรมรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งร่วมกันค่ะ ตรงนี้นะคะมองว่าเป็นเหตุผลด้วยความจำเป็นค่ะ คนที่เข้าเกณฑ์นี้นะคะ เขาจะหลีกเลี่ยงได้ยาก หรือนะคะจะคิดที่จะลงทุนก็เหมาะนะคะกับการลงทุนระยะยาวค่ะ ดาวเสาร์ไม่เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้นๆนะคะ หรือนะคะถ้าจะมีช่องทางทางการเงินใหม่ๆ คุณจะมีการวางแผนที่เป็นระบบนะคะ สามารถทำได้ระยะยาว ส่วนเรื่องของอุปสรรคความยาก มันต้องมาพร้อมกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นการผลักดันจากดาวบาปเคราะห์ทั้งสิ้น บางทีนะคะ สิ่งที่คุณพยายามที่จะทำอยู่ตอนนี้ หรือว่ารับมือกันอยู่ในตอนนี้ มาจากการถูกกดดันอยู่ด้วยแล้วส่วนหนึ่งก็ได้ อานิสงส์ที่ดีนะคะ มันจะเข้ามาก็ต่อเมื่อ คุณต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อน ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องฝ่าฟันกันไป ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะยืนยันได้ว่า หนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้ คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตที่ยั่งยืนกว่าที่เป็นอยู่นี้ได้ แต่ถ้าถามว่าง่ายไหม ก็คงไม่ง่ายค่ะ ดาวสองดวงนี้นะคะ เขาจะทดสอบคุณในเรื่องของความพยายาม คุณต้องอดทนให้มากกว่าที่เคย บางครั้งนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสำเร็จของฉันนี่ทำไมมันช้าจัง เมื่อไหร่จะถึงจังหวะเวลาของคุณสักที สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะคะ มันคืออุปสรรคตลอดทาง เราบอกได้แต่เพียงว่านะคะ จังหวะชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ แต่ละรอบของการย้ายของดาวนะคะ มีทั้งผู้ที่สมหวังและพลาดหวัง ซึ่งการตีความภาพรวมแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะบอกได้ว่าเป็นโอกาสของใคร แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เรามีเหมือนกันก็คือ ทำหน้าที่หรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะมารับผิดชอบชีวิตเราได้ดีที่สุด เท่ากับเรารับผิดชอบชีวิตเราเอง และต้องบอกก่อนนะคะว่า นี่เป็นเพียงแค่อิทธิพลภาพรวมของดาวใหญ่เพียงบางดวงเท่านั้น ในทางโหราศาสตร์นะคะ ดาวที่มีผลต่อชีวิตของคนจริงๆ มีถึงสิบดวง ซึ่งราหูเองนะคะ เขาก็จัดว่าเป็นตัวป่วนอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะ คุณต้องแยกด้านที่ดีและเสียออกจากกันด้วย ซึ่งดาวที่จัดว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพระราหูนั่นก็คือดาวพุธ ถ้าในพื้นดวงกำเนิดของใครนะคะ คุณมีดาวพุธที่ส่งกำลังถึงราหูในตำแหน่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกุมร่วมกันอยู่ในภพกระดุมพระ หรือว่าเล็งกับราหูที่อยู่ในภพมรณะ สองจุดนี้นะคะ ส่งผลในด้านที่คุณยังไม่ควรประมาท ดาวสองดวงนี้เขามีพลังที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ดาวพุธเป็นตัวแทนของอุปสรรคนะคะ ความท้าทายที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง การแก้ปัญหาด้วยสติปัญญา และในขณะที่ราหูมีพลังแห่งความปรารถนา ความกล้าได้กล้าเสียและความทะเยอทะยาน พุธว่องไวไตร่ตรองต้องรอบรู้ ราหูคู่กลเม็ดเฉียบคมยิ่ง ปัญญาไวพลิกแพลงแก้ทุกสิ่ง แต่บางครั้งพลาดพลั้งวิ่งหลงทาง วาจาคมนำพามาซึ่งทรัพย์ หรืออาจกลับเป็นภัยให้หมองหมาง หากโลภนักหลงลมคำเจือจาง ทรัพย์ไหลร้างดั่งเงาไม่ยั่งยืน หลักๆนะคะของกลอนนี้คือจะเน้นไปที่การสื่อสารค่ะ ที่ส่งผลได้ทั้งด้านที่เป็นบวกและลบ พูดเป็นเงินเป็นทองก็ได้นะคะ หรือว่าพูดแล้วทำให้เกิดความบาดหมางในเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรูส่งผลได้หลายรูปแบบ แต่ส่วนใหญ่นะคะจะให้น้ำหนักไปที่ที่มันเป็นอุปสรรค การเผชิญปัญหาความยาก แต่ว่าสิ่งที่แฝงมานะคะที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยรู้ตัวกันก็คือ ส่งผลให้มีการพัฒนาที่ต้องเรียนรู้ เป็นแรงผลักดันนะคะให้ตัวเองเก่งขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวกัน จุดนี้นะคะบางคนคุณอาจจะต้องมีเหตุเข้ามาเบียดเบียนทรัพย์รูปแบบต่างๆค่ะ จะทำให้ต้องนะคะแต่ละคนจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะประคับประคองให้ผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ เช่นนะคะ บางคนคุณอาจจะต้องเสียเงินแล้วก็รับมือกับเรื่องของสุขภาพค่ะ การเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคน อีกทั้งเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคะ ก็มีโอกาสอยู่นะคะที่จะถูกผิดนัดผิดสัญญา ตรงนี้คุณต้องทำให้รอบคอบเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ควรทำเป็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ อย่าหลงเชื่อเพียงคำพูดหรือว่าดูเพราะว่าเขามีความน่าเชื่อถือ หรือต่อให้นะคะจะทำเป็นเอกสารที่มีข้อตกลงเรียบร้อยแล้วก็ตาม ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารอยู่รออยู่เบื้องหน้านะคะ ถ้าไม่จำเป็น อย่าไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใคร ตอนที่ทำจะไม่ค่อยเห็นปัญหาแล้วค่ะ แต่เมื่อใดนะคะที่ดาวส่งผลในทางลบ สิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาสร้างความยุ่งยากให้กับคุณได้ในภายหลัง และอิทธิพลของดาวดวงสุดท้ายนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือมฤตยู เห็นอยู่เฉยๆนิ่งๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าการให้ผลของเขามีการปูพื้นรอที่จะส่งผลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คุณอาจจะรับรู้ได้ยากค่ะ เพราะว่าเขาจะค่อยๆสะสมพลังงานนะคะ แล้วก็รอจังหวะเวลาเพื่อที่จะแสดงผล ซึ่งเขาถูกจัดให้เป็นประเภทดาวบาปเคราะห์ค่ะ เป็นดาวแห่งนักปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปหาเอาความแน่นอนอะไรได้ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหน ก็ย่อมที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งนั้น ซึ่งมฤตยูเดิมนะคะในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนก็มีความสำคัญ สามารถที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางได้ด้วยส่วนหนึ่ง สำหรับของพวกคุณนะคะ มฤตยูอยู่ในภพปุตตะ อิทธิพลของดาวดวงนี้นะคะจะมีผลครอบคลุมทั้งหมดที่เราตีความมานั่นแหละค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะ สามารถสื่อความหมายได้หลายรูปแบบ แต่ว่าบทสรุปนะคะของทุกองค์ประกอบก็คือ พลังแห่งการเป็นผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกัน รับก็คือรับโอกาส รับบทบาทใหม่ รับบทเรียน ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณไปตลอดกาล ส่วนการให้นะคะก็คือให้ชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้น ให้ความรัก ให้ความทุ่มเท ช่วงที่ดาวอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ บางคนได้รับของขวัญจากจักรวาลค่ะ โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย คือการได้บุตรหลานนะคะ การมีสมาชิกใหม่ในครอบครัว ถูกส่งมาให้คุณเรียนรู้นะคะ การที่จะเป็นผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกัน บางคนนะคะ ไม่เคยคิดที่จะมีลูก ไม่เคยมีอยู่ในแผน แต่ก็อาจจะมีได้แบบที่ไม่คาดฝัน บางคนมีลูกอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะพบว่าลูกเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆในชีวิต จะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ เขาจะผลักดันให้คุณนะคะ มีความกล้าคิดกล้าทำสิ่งใหม่ๆ ออกจากกรอบความคิดเดิมๆ เพื่อเป็นการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ ตำแหน่งนี้นะคะ จะให้ผลอยู่ในระดับปานกลางค่อนไปทางดีค่ะ ช่วงวัยอายุก็สำคัญมีผลต่อมุมมอง ถ้าประสบการณ์ชีวิตหรือว่าอายุยังน้อย ก็จะอยู่ในสภาวะที่กำลังค้นหาตัวเองนะคะ ได้เริ่มงานหรือว่าโปรเจกต์งานใหม่ๆเป็นระยะระยะ ชีวิตจะยังไม่นิ่งนะคะ การเริ่มสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จัก หรือว่าการเริ่มความสัมพันธ์ มฤตยูจะทำให้คุณได้แค่ลองผิดลองถูกนะคะ ยังมีโอกาสที่คุณจะได้ล้มลุกคลุกคลานเพื่อค้นหาตัวเองอีกเยอะ สำหรับบางคนนะคะ ชีวิตเพิ่งเป็นการเริ่มต้น แต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ความหมายก็จะซับซ้อนมากขึ้นค่ะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในครั้งนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบของความรับผิดชอบ การปกป้องดูแลบุตรบริวาร เรื่องของการทำงานเริ่มมีความซับซ้อนและก็มีความเสี่ยงมากขึ้น เริ่มคิดในเรื่องของการลงทุน การสร้างช่องทางโอกาสหรือว่าโปรเจกต์งานใหม่ๆ มฤตยูนะคะในตำแหน่งนี้เราเปรียบเหมือนกับนักประดิษฐ์นะคะที่กำลังทดลองสิ่งใหม่ๆ แล้วบังเอิญนะคะว่าเกิดปฏิกิริยาที่ไม่คาดฝัน สื่อถึงความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะก็เต็มไปด้วยความพลิกผันและผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ยาก ห้องทดลองของคุณได้ถูกเปิดขึ้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้กำเนิดการสร้างโปรเจกต์งาน หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ เกณฑ์ของการที่จะได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัด ไม่คุ้นเคย การผจญภัยครั้งใหม่ได้เริ่มขึ้น และผลจะเป็นอย่างไรยังไม่มีใครตอบได้นะคะ แต่ก็จะพาคุณไปสู่เส้นทางที่จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากสิ่งที่คุณเคยคาดคิด อีกทั้งนะคะ นวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะถูกค้นพบ คุณจะมีโอกาสได้ลองใช้ เวลาที่ภพปุตตะแสดงผลนะคะ คุณควรเน้นเรื่องของวิสัยทัศน์นะคะ มุมมองที่แตกต่าง เรื่องของไอเดียความคิด พยายามมองให้หลากหลายเข้าไว้ เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นก็ได้ค่ะ และนำมาปรับใช้ให้เห็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะมีโชคลาภแบบง่ายๆจากการเสี่ยงโชคนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นบางช่วงบางจังหวะชีวิต ตรงนี้ก็สอดคล้องนะคะกับการให้ผลของราหูที่อยู่ในภพการเงิน และการลงทุนคุณก็มีโอกาสได้ทำ แต่ก็ขอให้เป็นสิ่งที่คุณรู้จริงนะคะ รู้ที่มาที่ไป อย่าไปทำอะไรตามกระแสเป็นใช้ได้ อีกทั้งนะคะ ใครที่อยู่ในแวดวงการบันเทิง ไม่ว่าคุณจะอยู่เบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลัง หรือว่ามีตัวตนบนออนไลน์ก็ได้ มีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียง บางคนนะคะ คุณมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับทีมงานต่างชาติ แนวทางการสร้างผลงานมีโอกาสที่จะล้ำสมัยนะคะ ปฏิวัติวงการรูปแบบเก่าๆไปได้เลย พยายามนะคะ พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับโอกาสให้ได้มากที่สุด แค่คุณนะคะ มีความคิดที่ไม่ยึดติดสักอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นผลลัพธ์ในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง ยังมีอีกหลายสิ่งนะคะ ที่เรายังต้องปรับตัวกันอีกเยอะ ซึ่งถ้าคุณนะคะ เป็นผู้ใหญ่อายุมากแล้ว ภพปุตตะนี้นะคะ สำหรับพวกคุณก็จะไม่มีอะไรมากค่ะ ชีวิตก็จะวนเวียนนะคะ อยู่แต่กับลูกกับหลาน หรือว่าการลงทุน มฤตยูในตำแหน่งนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ หรือว่าน่าต้องวิตกกังวล ซึ่งจะมีอยู่เหตุผลเดียวนะคะ ถ้าใครไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากความเป็นเกษตรของราหูในช่วงนี้นะคะ ก็คือถ้าทักษะจรของราหูใครเป็นกาลกินี คุณความดีที่ควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ในคลิปพิเศษนี้ นี่คือภาพนะคะที่สื่อถึงพลังงานของลัคนาราศีมังกร นักปีนเขาที่มีความมุ่งมั่น ต่อให้คุณนะคะจะต้องเผชิญกับบรรยากาศรอบตัวที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ทุกย่างก้าวก็ยังคงเต็มไปด้วยความตั้งใจค่ะ และมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้บางครั้งนะคะ คุณอาจจะรู้สึกหนักหน่วงและเต็มไปด้วยภาระที่ต้องรับผิดชอบ เปรียบได้กับสัมภาระที่คุณแบกอยู่ข้างหลังนั่นแหละค่ะ แต่คุณก็มีความสามารถนะคะ ในการก้าวข้ามผ่านเรื่องยากๆหนักๆมานักต่อนักแล้ว และครั้งนี้ก็เช่นกัน สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ที่จะได้มามันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลย ขอแค่นะคะ คุณไม่หยุดที่จะเดินต่อไปข้างหน้าความสำเร็จและความมุ่งมั่นนะคะ ที่คุณตั้งใจสร้างมา มันจะเข้ามาในเวลาอันสมควร แค่คุณต้องสม่ำเสมอ และมั่นคงต่อเป้าหมายของตัวเองให้มากพอ จำไว้นะคะว่าทุกก้าวที่คุณเดินนั้นมันคือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับคุณเองในอนาคต อย่ายอมแพ้นะคะ และอย่าให้ความเหนื่อยล้ามาทำให้คุณหยุดฝัน ลองดูนะคะว่าครั้งนี้จักรวาลจะเชื่อมโยงคุณไปในรูปแบบใด และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราขออวยพรให้ทุกอย่างเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ ขอให้คุณคิดถูกเลือกถูก เพราะโอกาสที่คุณจะได้เห็นราหูเป็นเกษตรอีกครั้งคือ สิบแปด ปีข้างหน้า และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ